ทดสอบ เช็ค I G B T Fuji ตัวนี้เป็น สี่ร้อย แอมป์ หนึ่งพันสองร้อย โวลต์ ทดสอบการทำงานฉบับภาษาไทยนะ ทดสอบด้วยแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ กับหลอดไฟ test การทำงานของ I G B T ปกติ เรา test เบื้องต้น เราจะ test ด้วยมัลติมิเตอร์นะ มัลติมิเตอร์เช็คว่ามันช็อตไม่ช็อต ก็คือทดสอบ เช็ค output แล้วก็ขาบวก ถ้าถูกต้องก็ขึ้นประมาณนี้ กลับข้างไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็มาเป็นขาลบขึ้นเท่านี้ กลับข้างไม่ขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้มันจะมีวิธีหนึ่ง อันนี้ทดสอบเพื่อให้เห็นว่ามันสามารถทดสอบเอ่ออีกอีกอย่างหนึ่งของ I G B T ได้ด้วยก็คือทดสอบการทำงานของ gate หนึ่ง gate สอง gate หนึ่ง gate สองที่เราจะทดสอบก็คือป้อนไฟบวกเข้า ซี หนึ่ง แล้วก็เอาเอาหลอดไฟมาทำงานที่ ซี สอง ให้ดูว่ามันทำงานในซีกบวกครับ ให้มันทำงานในซีกบวกโดยการเอาแบตเตอรี่มาคีบที่ขั้วบวกนะครับ แล้วสายลบของแบตเตอรี่ก็มาคีบที่หลอดไฟขั้วลบ แต่ทีนี้ขั้วบวกของหลอดไฟอ่ะเราจะไปต่อไปที่ output ของ I G B T คือขา ซี สอง ซี สอง อี หนึ่ง อะนะเป็น output แล้วทีนี้เวลาการ trig ของเราก็คือใช้ใช้ตัวเราเองเนี่ยเป็นเป็นค่าความต้านทานช่วยช่วย trig นะครับ ช่วย trig ว่า I G B T ตัวนี้สามารถ trig on off on off on off off on off on on off อย่างนี้ได้ไหม มันคือการ trig มาจากระบบ control อะว่ามันสามารถ control ได้หรือเปล่าครับ อันนี้มันคือ control on control off ได้ในซีกบวกนะ หมายความว่า gate หนึ่งทำงานปกติ แล้วก็ทาง ซี หนึ่ง เนี่ย ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ยมาทำงานได้ปกติในซีกบวก ต่อไปเราจะ test ในซีกลบนะทดสอบในซีกลบก็คือ เราก็เปลี่ยนเป็นเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาต่อหลอดที่ขั้วบวกแทนนะครับ แล้วขั้วลบเนี่ย มาป้อนให้ขา อี สอง ของ IGBT แล้วก็หลอดไฟอ่ะ หลอดไฟก็มารับ output ในขา C เอ่อ ซี สอง อี หนึ่ง เพื่อที่รอทำงานในซีกลบนะครับ ก็เช่นกันก็คือ trig ที่เอาร่างกายเราเนี่ยแตะนิ้วแตะขั้วหนึ่งนะครับ มันโดนไม่โดน เดี๋ยวอันไหนวะโดนไม่โดนเนี่ย ไม่รู้โดนขั้วป่ะ โอเคผิดแตะผิดนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมไปแตะขา ขา control อีกตัวหนึ่งไปขา E มั้ง อ่านี้ gate สองนะครับ gate สองคือเอานิ้วจิ้มไว้เลยที่ขา จี สอง เนี่ย แล้วก็ trig on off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  ครับ trig on trig off เอ้ย trig on trig off trig on trig off trig on trig off ก็หมายความว่าตัวนี้ อย่างน้อยๆก็คือไดไม่ช็อตแล้วก็การ control ที่ จี หนึ่ง และ จี สอง เนี่ยมาทำงานได้ปกตินะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู ลองเอาไปเช็ค IGBT ดู เพราะว่าบางตัวมันไม่ได้ไม่ได้เสียนะครับ มันก็เสียแค่ตัวสองตัว แต่ไม่ได้เสียด้วยการระเบิดช็อตที่ที่ขาไดอ่ะ คือภาค power เขาไม่ได้พัง แต่มันไปพังภาค control แทน เหมือน bias ไม่ขึ้นอ่ะ bias แล้วทรานซิสเตอร์ไม่ทำงานครับกับเป็นลักษณะนั้น ก็วิธีเช็คด้วยแบตเตอรี่นะกับหลอดไฟ ใช้แรงจ่ายเบาๆนะสักสิบสองโวลต์นะครับ ก็แค่นี้ประมาณนี้น่าจะเช็คได้ ผลที่ได้ก็คือเราเห็นสถานะการทำงานเลยว่าไฟมันกระพริบตามนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมาก เดี๋ยวหาข้อมูลมาเพิ่ม ภายหลังนะครับ คลิปต่อไป